พาพี่ภูมิมาดูปลา ปลาไหนครับ
อันนี้ปลาดุกปลาดุกปลาช่อน
ปลาดุกเผือกสีขาว นี่ เอาปลาทองไปเลี้ยงไหม
แล้วนี่ไง
ไหน
ปลาที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ
ปลาบึกว่ะ ปลาบึกนะครับตัวนี้
ถ้าถ้ามีปลาสวายนะบ่อเต็มแล้ว
ไหนพี่ภูมิจะเอาปลาไหนไปเลี้ยงดี
ที่ปลาหาง
อืมเอาปลานี้ดีกว่าเนาะ เอาไหม
เดี๋ยวตายไปหลายตัวเลย
นี่ตัวตัวตัวใหญ่ขนาดนี้ไหมล่ะ โอ้ ตัวใหญ่ขนาดนี้มั้ย
แล้วถ้าเปิดมาจะเอาเยอะไหม
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่เกิน เอาปลาดุกว่าสองสองหนึ่งสองตัว สองสามตัว
โอ้ตัวนี้สวยนะพี่ภูมิไหมนี่ เอาไหมตัวแบบนี้ไหม
หรือว่าเออมีกบด้วย
ฮะ ไหน
ปั้น
ไหนกบ
คือปั้นกบ
มันกบ
มันมีปลาหางนกยูงด้วยนั่นน่ะด้าน
เหรอ
ด้านในสีน้ำเงินน่ะ
เอาแบบนี้ไปเลี้ยงไหมครับนี่พี่ภูมินี่ปลาเอ๊ะเอาไหม
น่าจะโดนปลาใหญ่มันกินตายนะ
เออเอาไหมล่ะ ปลาสอดปลาสอดหรือเปล่า
ไม่เอาอ่ะถ้าเราเลี้ยงปลาใหญ่น่าจะกินทั้งหมด
เออ เอาไปเลี้ยงไหม
เออตอนนี้ก็เล็กเหมือนเดิมแหละ
เลี้ยงคู่กับปลาปลาคาร์ฟ
เออมันปลาหรือมันนอน
ปลาตู้กระจกปลา ไหน
มันปลาหรือมันนอน
อ๋อ
ไม่มีปลากัดมันหนักฟ้าสีฟ้าฟ้ามันอยู่ในตู้นี้ได้ไง ปลานี่
ไหนครับ
นี่
ปลาไหนครับ
อืม ตัวนี้เรียกพอไหม ถ้าโตมา น่าจะกินเต็มตู้
ระวังลื่นนะ
ตู้นี้น่าจะเอาไปปล่อย เอสไทวะ เอสเทวะปะ
ตัวตัวนี้เนาะเอาไหม ตัวนี้เนาะ
มันไม่ใช่ปลากัดปลาหางนกยูง
บอกปลาหางนกยูงบ่
ปลากัดอยู่นี่
ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ปลากัดมันจะตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่หน่อย
อืมอ๋อนี่ปลากัดอ๋อรู้แล้ว
ปลาเนี่ยเนี่ยปลากัดใหญ่เท่านี้
อ๋อปลากัดจากทางนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีแดงนี่สีแดงนี่ปลากัดเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อปลากัด
ตัวมันใหญ่ๆไม่ใช่ตัวเล็กๆนะ มีหลายตัว
ที่อ่ะเดี๋ยวเรามาหามาดูปลาหางนกยูงกันมาทางนั้น
โอ้ยตอนปลาหางนกยูงที่จับเลยเนี่ย เฮ้ย เออที่เลย ต่อไป
อ่าสักสิบตัวอะไรครับ ตัวละสิบเนาะอ่า ตัว
อืมปลาทองเลยทอง
อ่าครับ
ทอง
อ่าผสมกันเลยครับ
เอาไหนก็ได้
ไปเลย
ตัวต่อไปอยากได้ปลาเนี่ยสวย
ไหน
ปลาเนี่ยชอบ ปลาโตชอบสวยอ่ะ
โอ้
ชอบตรงนี้
ไหนครับ
ปลากระเจิงหายไปไหนล่ะมันหายากมากตรงที่มันแบบ
หายไปแล้ว
มันมีจริงๆ
อ่าไปแล้วไปแล้วอ่ะแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายพี่ภูมิแค่นี้เนาะ
ไม่มีปลาใหญ่เลย
ได้ปลาแล้ว
นี่ไงซักเกอร์มีหลายตัวเลยตู้นี้ไม่มี เหลือก็